ตอนเช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอน ไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้เรื่องเราเป็นอย่างก่อน Now baby let me see you fall แค่คิดถึงกันสักนิดถ้าเธอไม่คิดก็พอ
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะครับ วันนี้คุณหนึ่งได้เผอิญเขาเรียกว่าเล่น Facebook นะครับ ได้เผอิญเล่นไปเพราะคนหนึ่งก็ติดตามแฟนคลับนะแรปเปอร์ร้องเพลงหลายๆคนนะครับ ซึ่งวันนี้คุณหนึ่งจะมา reaction เพลง ของ เอ็น เอ นะครับ เพลงใหม่ ล่าสุดนะเพิ่งวันนี้เลยนะฮะคนที่คุณหนึ่งอัดนะ อาจจะลงพรุ่งนี้นะครับ ก็เพลงเพลงว่าคิดถึงคุณตอนเช้านะครับ เขา featuring กับใครเนี่ย นะ Legendboy เหรอ นะครับ โอ้โห เพิ่งลงนะฮะแป๊บเดียวล้านแสนกว่าแล้วนะฮะโอ้โห คิดถึงคุณตอนเช้า น่าจะเป็นแบบว่า ในแนวแบบ คิดถึงคุณนะ คิดถึงสาวๆนะ น่าจะแบบแนวแบบหวานๆอ้อนจีบกันใหม่ๆแน่นอน นะครับ ซึ่งแต่งมาซึ่งล่าสุดนั้นคุณหนึ่งก็เลยเคย reaction เพลงของ เอ็น เอ มาแล้วนะครับ ใจแลกใจ นะครับโอ้โห คนที่ขอเข้ามาเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวสักครู่เนี่ยแฟนคลับก็ ขอมาแล้วนะครับ แต่คนหนึ่งเห็นปุ๊บ reaction ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อความจากแฟนคลับขอเข้ามาคนหนึ่งจะลงให้ดูเลยติ๊กติ๊กติ๊กเลย นะครับน่าจะ ขอมาแน่นอนเพราะแฟนคลับของ เอ็น เอ เนี่ย เยอะเหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็เรามา ฟังผลงานเพลงของกลุ่มแรปเปอร์ เอ็น เอ อีกเพลงหนึ่งนะครับเพลงล่าสุดนะครับ ผมว่า น่าจะถูกใจ แน่นอนนะครับ โอเค เราไม่ให้เสียเวลาละนะคุณหนึ่งเวลาพูดจะพูดยาวหน่อย นะครับไม่ได้ react ก่อนเลยนะมันไม่เราจะไปพูดตอนหลังๆแล้วกันนะครับแต่ตอนแรกพูดแค่นิดๆแล้วเรามา reaction ดู เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลงกันนะครับ แล้วเรามา react อีกครั้งหนึ่งตอนที่ฟังเพลงจบนะครับ โอเค พร้อมเราไปฟังเพลงนี้ครับ คิดถึงคุณตอนเช้า พร้อมไป เออเล่นสเก็ตด้วย
Nope.
ล้มหรือเปล่าเว้ยสาวโอ้โห โอ้โห นี่ หัวใจเต้น โอ้โห ว้าว นี่ อืม นี่ ตบมือทักทาย เอ็น เอ ด้วย
Hey, กันนี้แน่ you know me
นี่
ว่าไง
ว่าไง
อ่า yeah
เย่ เย่
คิดถึงคุณตอนเช้า เราเคยคิดถึงคุณตอนนอน ไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อนตอนเช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอน
อืม
ไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อน Now baby let me see you fall แค่คิดถึงกันสักนิดถ้าเธอไม่คิดก็พอตอน่เช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอนไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อนเธอไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดถ้าที่เธอพูดยังไม่คิดแต่ไม่เข้าใจที่ฉันพูดเพราะฉันพูดแต่ก็รู้ฉันเอาไว้ไม่ให้มิดเอ้ยฉันก็ไม่เข้าใจว่าเธอต้องการอะไรว่าสิ่งที่เธอกำลังจะพูดเมื่อตอนที่เธอจะไปเธออาจจะชอบคนรวยและผูกไทยแต่ฉันกล้าเข้าไปทักและฉันนั้นจะได้จูบไหมฉันไม่ใช่คนดีวันๆก็เอาแต่ดูดไอแต่ฉันไม่แบ่งให้เธอและเธอจะเข้ามาดูดไหม
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว นี ว้าว นี่ นี่ขายที่พัทยานะ โอ้
Let's do it something
โอ้โหเก่ามาก
something Cause I don't want you all of my life And I know you're boring
เฮ้ยเสียงดีนะเนี่ย เฮ้ย
boring But you can't get out of my life.
โอ้โห สาว
Just you and me right around the town. Will you go with me, alright?
อือหือ
Will you go with me, alright? Just you and me right around the town. คุณจะไปกับฉันได้ไหม
คิดถึงคุณตอนเช้า เราเคยคิดถึงคุณตอนนอน ไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อนตอนเช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอน
เนี่ย
ไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อน Now baby let me see you fall แค่คิดถึงกันสักนิดถ้าเธอไม่คิดก็พอตอนเช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอน
เนี่ยสลับด้วย
ไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อน
เธอไม่ชอบผู้ชายที่พูดภาษาปากีสเธอชอบหนุ่มโคเรียเธอรักในแดนประดิษฐ์เธอไม่ชอบหนุ่มผมยาวที่เขาเป็นนักประดิษฐ์แต่ผมชอบน้ำใบที่เพื่อนใส่ในกระติกเช้า
นี่แก้เสื้อเปลี่ยนเสื้อด้วย มีแก้เซ็นเซอร์ด้วยนะเนี่ย เนอ ไม่เอาเอาเสื้ออีกอันหนึ่ง นี
คิดถึง่คุณตอนสายจิบเบาแต่เช้าไม่รู้ไปเมาตอนไหนไอ้อามก็บอกว่าเหงาแต่มีสาวๆอ่อนสายแต่เราต้องผ่านก็พูดไปแล้วก็อ่อนใจถ้าเธอได้ฟังฉันยังจำไม่ลืมภาพเธอกับฉันมันรีรันทั้งคืนแม้อันตรายพร้อมประทานลูกปืน
นี่ เนี่ยพร้อมละ นี่สาวเดินผ่านมาแล้ว
เอ้
นั่งเมาแต่เช้าพอคิดถึงเธอตั้งแต่ตื่นนอน
ย อ่า ดูปฏิทินและนับวันเดือนปี
นี
ว่าเธอกั่บฉันจะไม่มีวันลืมเลือนได้อยู่ด้วยกันสักวันก็คงจะดีจะอยู่กับเธอได้ไม่มีวันลืมเดือนคิดถึงคุณตอนเช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอนไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อนตอนเช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอนไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อน
เออ
Now baby let me see you fall แค่คิดถึงกันสักนิดถ้าเธอไม่คิดก็พอตอนเช้าเราเคยคิดถึงคุณตอนนอนไม่รู้ต้องทำอย่างไรเรื่องเราเป็นอย่างก่อน
นี่ นางเอก เอ็ม วี น่ารักนะเนี่ย นี่เอ้ยควงแขนจับมือด้วย อื้อหือ โอ้ สาวสวยหุ่นสูงกว่าแล้วเนี่ย เออ ถ่ายพัทยาหรือบางแสนหรือเปล่าเนี่ย เออ โอ้โห อื้อหือ เป็น เอ็ม วี ที่ นะ
Nope.
เออว่ะพี่สูตรยังไม่คืนเลยเยอะ มากลับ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 
โอ้ไอ้เฮียนี่ก็เผา
<laughs> อ๋อเช่าสูตรมาเขาโทรมาทวงแล้ว <laughs> เออสนุกดีสนุกดีครับ สุดยอดมาก ก็เป็นเพลงที่ โอ้โห เป็นเพลงที่น่ารักมากอ่ะนะฮะ เช้าจะคิดถึงเธอก่อนนอนคิดถึงตอนเช้า นะ นะก่อนนอนอืม นะแต่งเพลงได้ ดีมากนะครับเข้ากับบรรยากาศเรื่องของคนที่มีความรักมากนะเหมือนเมื่อก่อนนะครับบางคนเนี่ยถ้า เป็นแฟนกันนะบางคนอาจจะไปสื่อเพลงนี้ไอ้สื่อว่า อ่า อ่ะเมื่อก่อนเนี่ย เราอาจเป็นแฟนกันเราจะคิดถึงคุณก่อนนอนหรือได้มองหน้าเธอหรืออะไรหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะแบบ อ่ะเป็นแฟนกันแต่เรามาบอก คิดถึงกัน ตอนเช้านะฮะตลอดเวลานะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเวลาอาจจะเปลี่ยนหรือความรักเราอาจจะเปลี่ยน ก็เป็นได้นะครับซึ่งหลายๆคนก็มี ทั้งมีความรักมี ความสมหวังนะครับ และ เอ็ม วี นี้มีความ สนุกสนานทะเลทะเลนในตัวนะครับมีความน่ารักมากๆเลยนะครับ ทางผู้ชายก็เหมือนกับ อ่าเหมือนเสียนะครับมีลูกน้องมีเปลี่ยนเสื้อผ้ามีอะไรหมดเลย นะครับไม่มีร้องด้วยนะโอ้เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับแล้วก็ เอ็น เอ ก็ต้อง ต้องชื่นชมอะพลังเสียงของ เอ็น เอ นะครับเสียงดีมากและมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับเป็นแรปเปอร์รุ่นใหม่ที่ไฟแรงสุดๆนะครับ แล้วก็ยอด เขาเรียกว่าคนติดตามในช่องเนี่ยหนึ่งล้านนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ หนึ่งล้านหกหมื่นนะวันนั้นคุณหนึ่งดู
Nope.
ที่ reaction เพลงก่อนนั้นคือ ใจแลกใจนะตอนนั้นล้านกับสี่หมื่นนะตอนนี้หกหมื่นโอ้ขึ้นสองหมื่นนะ ห่างกันแค่ไม่กี่วันเองนะครับ ถือว่า เป็นกลุ่มแรปเปอร์ที่ นะหลายคนนิยมแล้วก็เป็นเน็ตไอดอล นะกลุ่มแรปเปอร์ เป็นตัวอย่างเลยแหละนะครับอืม แล้วก็ช่างเลือกสาวๆด้วยนะน่ารักมาก หุ่นดีสูงด้วยสูงกว่าพระเอก เอ็ม วี เมื่อกี้เลยนะเออนะครับน่ารักมากนะ ก็โอ้ยมาทั้งสามคนเลยนะแต่ตัวเด่นๆนางเอกก็เป็นคน อ่านางเอก เอ็ม วี เนาะนะสูงน่ารักดีนะครับซึ่งน่าจะเป็นสเปคหลายคนด้วยนะครับที่ ชอบสาวๆแนวๆ แบบนี้นะครับนะหุ่นดีๆสูงๆนะซึ่งคนหนึ่งก็ชอบเหมือนกัน <laughs> นะครับพูดดังไม่ได้พูดดังไม่ได้นะฮะโอเคนะฮะก็วันนี้ก็พามาชมเพลงใหม่ของ เอ็น เอ นะครับคิดถึงคุณตอนเช้านะครับ นะผมว่าเดี๋ยว มีแฟนคลับขอมาก่อนแน่นอนเพราะคนหนึ่งเห็นปุ๊บคนหนึ่ง reaction รอเลยนะครับแต่จะลงอีกวันพรุ่งนี้นะครับ นะอีกวันหนึ่งนะครับ ส่วนเพลงที่เหลือคนหนึ่งอัดไว้แล้วนะครับเขาเรียงคิวรอไว้แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ reaction วันละ หลายเพลงด้วยจะลงวันละสามเพลงนะกันเอาเยอะๆเลย นะเอาจนคนดูขอแบบ ขอไม่ไหวอะนะฮะเอาจนคนหนึ่งแบบว่าจะลอง reaction แบบว่า ลองดูซิเอาเยอะๆดูซิ จะมี คนขอเพิ่ม อีกไหมหรือว่าคนหนึ่ง reaction จนแพ้คนดู <laughs> นะครับลองดูเหมือนกันนะคนหนึ่งจะแพ้คนดูหรือว่าคนดูแพ้คนหนึ่ง นะฮะ อ่าถ้าคนหนึ่ง reaction ไปปุ๊บจบไปแล้วเพราะไม่มีใคร แปลว่าคนดูนะแพ้คนหนึ่ง แต่ถ้าคนหนึ่ง reaction ไม่ทันหรือยังไง โอ้หรือเยอะมากๆ <laughs> คนหนึ่งก็ยอมเหมือนกันนะฮะ เพราะเยอะถ้าวันละ สิบคลิปนี่สิบคลิปก็คงไม่ไหวหรอกแต่ที่เห็นวันละหนึ่งก็คลิปหนึ่งก็คนขอสองสามเพลงสี่ห้าเพลง นะครับเพราะคนหนึ่งลงประมาณ ล่าสุดเนี่ยลงสาม สามคลิปนะสองวันแล้วนะครับสองวันเพราะคนขอเยอะก็เลย reaction เยอะนะครับ โอเคก็ขอมาก็ reaction นั่นแหละนะครับตามใจคนดูอยู่แล้วนะครับ โอเควันนี้ก็มาในรายการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคนหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหนึ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับกับ reaction หรือจะไปเที่ยวไหนทำอะไรก็ติดตามทุกคลิปด้วยนะกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ